สวัสดียามเที่ยงครับพี่น้อง วันนี้พามากินข้าวปุ้นได้อพี่น้องเด้อ วันนี้ <laughs> มาแล้วเที่ยงกับน้องๆสุรินทร์สาขาสุรินทร์นะครับเพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่าเลี้ยง เพิ่นเฮ็ดกินกันในกลุ่มเพิ่นนั่นแหละครับพอดีเพิ่นเอาของมาส่งเพิ่นนำก็ได้แอมแปะเพิ่นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเป็นน้ำยาป่าตีนไก่เด้อพี่น้องเด้อ น่ากินแห้งครับ เดี๋ยวผมสิหยิบมาให้เบิ่งช่วงใกล้ๆพี่น้อง โอ้ น่ากินครับบ่อยากเว้าหลายยายห่างหรอกมันสิเสียเวลาผม พี่น้องเดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งชัดๆเอากันจังซี่เลยพี่น้อง นะครับเป็นไง แน่นอนบ่ครับ สุดยอดได้พี่น้องคุณนะเออ <laughs> อย่าอิจฉาตัวได้พี่น้องมื้อนี้ขอลองหลายๆนะครับแล้วก็สิบ่เอิ้นกินน้ำดอกย่านมันบ่อิ่มนะครับ เดี๋ยวมาถ้วยหนึ่ง แซ่บๆเด้อพี่น้อง สิกินอ่างเด้อมื้อนี้มื้อนี้พี่น้องโอ้ สุดยอดเบิ่ง น้ำก็หลายๆนี่แหละครับ กิน กินนี่โอ้ยผมอยากให้กินออกทะลุโทรศัพท์นั่นพี่น้อง อืม ผักหลายครับโอ้เสียดายผักตก นะครับ อืม ถึงรส ถึงเครื่อง ถึงทุกอย่างพี่น้อง รสชาติจัดจ้านนะครับผม ผักก็มี กะหล่ำปีกะหล่ำปีลวกกะหล่ำปีสดแล้วก็มีผักบุ้ง แน่นอนครับพี่น้อง อืม เบิ่งเบิ่ง อืม รสชาติสะใจเลย เมื่อพี่น้อง ไปหาแนวมาห้องกระดูกกันข้าวเดียวครับ อืม อืม ว้า แบบครับ อืมเรื่องกระดาษทิชชู่ อืม คือดอกอี โอ้ กล้าดอกเด้อหันสองหน่วยป่านนี้ <laughs> พริกสองหน่วยบ่ไหวพี่น้อง ว้า ว่าเบิ่น อาหารอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง กินอยู่ไสก็แซ่บ <laughs> มันจานเดียวขลองสิก็แซ่บครับ นอกจาก รสชาติจัดจ้านอืม มีองค์ประกอบครบทุกองค์ประกอบอยู่ในโตแล้ว นะครับ ลองเรื่อง ผัก สมุนไพร เครื่องปรุงเนื้อยังครบทุกอย่างนะครับผม สุดยอด อืม อืม อ่ะ เอ๊ะ โอ้ พี่น้องผู้ลางคนก็สิว่า หัวเผ็ดหัวเผ็ดก็ยังกินอยู่ <laughs> เผ็ดแต่แซ่บพี่น้อง เอาละครับผมแค่นี้แหละพี่น้อง ครับ สายจัดการผมเนี่ยมันเรียบร้อยกัน เดี๋ยวบางมีคลิปเน่าคลิปเน่าเลยพี่น้องนะ ครับผมสวัสดีครับแซ่บๆต่อครับผม